อืม พาเครื่องเลยค่ะ อืม คำโอ๊ะโอ๊ะไปเลยครับ อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้องค่ะ ตักเอากินเลยค่ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่าจะเป็นผู้แสผู้สาวนะคะ ลุงป่านาอานะคะ ฟังไทยฟังเล่าวแล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ผู้ปอกับปุณปุณพาเพลินที่เก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้คุณพ่อมากินนี่นะจ๊ะ บักม่วงหน่อยพี่น้องค่ะบักม่วงน้อย บักม่วงหน่อยนะคะ แก่แดดค่ะพี่น้อง พามาแล้วนี่กำลังเขาเกียนเลยนี่ ร้อนมาก ร้อนมอดไหมร้อนมอดไหม มาจ้ะส้มแขวไว้น้ำกันนะ เดี๋ยว กินไปกินมาเดี๋ยวทำ เครื่องถ้วยค่ะ โอ้ ส้มดีบ่คะพี่น้องคะเผ็ดดีบ่คะคือกัน อืม เยอะมาก อืม อืม แตกผ้าเครื่องเลยค่ะ ทำหน้าเขาแกนพี่น้องค่ะ ส้มดีแท้ๆ อืม คำโอ๊ะโอ๊ะไปเลยครับ อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้องค่ะ ตักเอากินเลยค่ะ อืม เป็นตรงดวงนี่ค่ะ ตักแก้วเดียวเต็มเลย เต็มซ้อน เข้ากันกระโหลกกับพ่อประเทศนี้เอ้ย ก็อยากบอกเลย เนื้อพลอยค่ะพี่น้องค่ะ กรอบ แต่ว่าเปรี้ยวมาก แป้งเคิงกัน ผู้ใดมามักกินส้มคักๆกับสิแบบ อันนี้บักม่วงน้อยนะคะ ยามสุกเพิ่นเอาไปบ่ายโบกไหมพี่น้อง สับดีๆ แก้แดดซื่อๆแก้แดดพี่น้องแก้แดด กินพอเป็นยาระบายน้ำค่ะ แต่แต่แต่หมดกัดหมดกัด สับทีที อืมพี่น้อง ตุยเยี่ยวเร็วๆ เข้ากัน มากมายค่ะ สุดจัดอีหลีปลาร้าบ่ได้บอกปุณปุณบอกเอง อืม อันนี้เขาแกนนะพี่น้องเลยเนี่ย ขีดแตกแท้ๆค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยาระบายไว้ในตัว กินแล้วกินน้ำหลายๆไปเนี่ย ใส่หอมแดงพร้อม ตำ นี่มัก ตำบักพริกแห้งค่ะ มักใส่หอมแดง น้ำตาลข้าวคั่ว ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกจักหน่อย ถ้ามีบัก กระเทียมเด้อพี่น้อง ตำใส่กันกับพริกแห้ง มักใส่ เนี่ย น้ำตาล หลายๆ หยอดข้าวคั่วพอให้มันหอม หยอดปลาแดกนำค่ะ ชูรส หมักข้ามคืนคืนหนึ่งนี่ แซ่บ แซ่บบ่คักค่ะ หอมสิหอม อิหยังก็ตามคันได้ค้างคืนนี่แซ่บหมดค่ะ แนวกินเด้ น้ำยาข้าวปุ้นมันจัง เข้าพริกเข้าเครื่อง เข้าเครื่องแกง ว้า แซ่บ โอ้ตายตายตาย บาดมือเจ้าของ อืม อันนี้ข้าวแกงเนี่ยค่ะ โอ้ ตาเลเลย จะค้ำกันพี่น้องค่ะ กินไรบ่ได้ได้เจ็บท้อง แต่ว่าอยากค่ะ เป็นคนมักกินผสมแต่ว่าตัวนี้กระเพาะ เพราะใครกินเขาเลยกินแตะบักพริกเลย อยู่ตรงนั้นค่ะ กดเปิดก่อนค่ะ เปิดแล้วให้มันขึ้นเลขศูนย์ก่อนค่อยขึ้นนะคะ ข้ามหมดเอมเลยพี่น้องค่ะ รอให้มันขึ้นเลขศูนย์ก่อนนะคะ อืม สมพี่น้องคะแต่กระแสบ แต่ไปลักอยู่ลักกินข้างในต่อนะคะพี่น้องคะหามาเป็นบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยค่ะ ที่เพิ่นเอามาอั่น ยามมันสุกเพิ่น บีบบีบในออกแล้วเอาข้าวเหนียว บ่ายโบกข้างในไหมคะสมัยอยู่วัดเนาะส่วนมากมันอยู่วัดหลายหลายค่ะ ว่าได้ยามสุก <laughs> พากันไปเก็บอยู่วัด เก็บมาบ่ายโบกเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ยแสบค่ะทั้งแสบทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งฮ้อนพี่น้องค่ะนั่งอยู่ข้างนอกนะคะวันนี้ วันนี้สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เมตตาให้เกียรติเป็นกำลังใจรับชมคลิปให้ช่องปุณปุณ พาเพลินตลอดมานะคะ พี่น้องค่ะไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ มากินส้มนำกันนะคะพี่น้องคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเหมือนเดิมค่ะ